คณะ ฝ่ายอาคารสถานที่นะครับรถโตโยต้า ทะเบียนกมห้าเจ็ดสามห้าใน การ ในความร่วมมือในการมีน้ำใจนะครับของทุกทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณนะครับ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่อ่อนนะครับแม่อ่อน ทำงานหนักจริงๆครับทั้งวันเลยไม่ได้หยุดนะครับ เจ็บเล็กเจ็บน้อย นะครับยิ่งกว่าเซเว่นอีเลฟเว่นอีกครับมา ยิ่งกว่าเซเว่นอีเลฟเว่นอีกครับทำงานหนักนะครับ ตลอดเวลานะครับ นักกายภาพทีมแพทย์ต่างๆนะครับ ต้องขอขอบคุณไว้เป็นอย่างสูงนะโอกาสนี้งานหนักจริงๆครับ แหมมาเข้าคิวรอเหมือนกับ มาเติมเงินที่เซเว่นเลยนะครับ เยอะจริงๆครับอาการบาดเจ็บนะครับ ตอนนี้สมุทรปราการครับขึ้นนำที่ ยี่สิบเอ็ด จุดนะครับสุราษฎร์ธานียังทำคะแนนไม่ได้ครับแม่เกี่ยว ไม่ ผลไม่รับจ่ายลูกตัดแม่รับได้ครับ น้องที่ดูแลเปมายกข้าวนะครับไม่ได้เอาเปไปยกข้าวนะครับ น้องก็รีบยกเปเลย น้องที่ดูแลเปไปยกข้าวครับ ไม่ใช่ เอาเปไปใส่ข้าวนะครับแม่ยกเปเลยไปใส่ข้าว นะครับอาจารย์ไม่หายใจเลยน้องก็เลยหลง ไปครับ สมุทรปราการครับหมายเลขเจ็ดโดนจับและทิ้งตัวลงไปทางกรุงรักครับ แม่ จ่ายออกไปครับเรื่อยๆลูกอยู่ที่สุวัฒน์มาพิจาร หนุ่มเอาบัตรมาด้วยดิสุราษฎร์ธานี น้องน้องสุราษฎร์เอาบัตรมาด้วยเปลี่ยนบัตรประจำตัวนักกีฬาครับ